eFootball กำลังจะเปลี่ยนภาคแล้วนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะพิมจะมาเอ่อเตือนเลยละกันนะคะ เตือนเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่เพิ่งเคยเล่นเกมนี้ และยังไม่เคยเชื่อม Konami ไอ ดี เลยนะคะ เชื่อมแล้วเป็นแบบนี้อ่ะยังไม่เชื่อมเป็นแบบนี้นะคะ พิมจะมาสอนวิธีการเชื่อมนะคะ ซึ่งถ้าไม่ยอมเชื่อมนะคะ พิมบอกเลยว่ารหัสหายแน่นอน ตัวละครที่เก็บไว้หายหมด นักเตะหายหมดแน่นอน
เลยอะ
เปิดไปที่เกมก่อนเลยนะคะ eFootball นี่ แล้วเราเข้าไปนะคะ นี่คือหน้าแรกเลย กดไปที่ Extra นะคะทำไปพร้อมกัน กดไปที่ Support Support เสร็จ Link Data นะคะ ซึ่งวิธีเนี่ยง่ายมากๆนะคะ คือเห็นไหมคะว่าถ้าแบบนี้คือยังไม่ได้เชื่อม ยังไม่ได้เชื่อม กดไปที่ Link Konami ไอ ดี นะคะ นี่นะ อันข้างบนไม่ต้องไปสนใจมันมาก เราเอาไปที่ Konami ไอ ดี นะคะ กด proceed นะคะ ก็คือเนี่ยตัวเนี้ยตัวสีแดงนะที่พิมพ์วงต้องสมัครก่อน เราต้องสมัคร มันจะเป็นตัวสีฟ้ามาถึงแล้วนะคะ หน้านี้อ่ะเราเลือกภูมิภาคของเรา ประเทศของเราอ่ะเราอยู่ประเทศอะไร ประเทศไทย ใส่ไทยแลนด์นะคะ ภาษาใช้ภาษาอังกฤษนะคะ เพื่อความเข้าใจง่าย แล้วก็นี่นะคะเป็นวันเดือนปีเกิดของเรานะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าจะต้องเป็นคนที่อย.มากกว่า สิบสาม นะ ถ้าไม่ใช่ สิบสาม เนี่ย มันจะ มันจะไม่ได้อะมันจะไม่ได้อะเอาเป็นว่าไม่ได้เข้าใจง่ายๆเนาะ เลือกอีเมลที่มันว่างๆทุกคน ให้มันว่างๆแล้วก็ใส่ไปเลย อ่ะ ใส่อีเมลของเราไปปุ๊บ ใส่รหัส รหัสที่เราตั้งนะคะ รหัสเมล เพื่อให้ให้มันรู้ไงว่ามันคือเราจริงๆ แล้วกดนะคะ ยอมรับ ยอมรับให้หมดนะ ยอมยอมรับความเป็นอะไรทุกอย่าง ยอมรับให้หมด ส่ง send code ไปเลยค่ะ มันจะส่งรหัส หก หลักไปที่อีเมลนะคะ ได้รหัสมาปุ๊บกรอกเลขที่ได้มาเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะหกหลัก แล้วกด next นะคะ พอกด next มันจะยืนยันสำเร็จแล้ว โอเค พอเสร็จตรงนี้ปุ๊บพิมพ์ยังไม่ได้เชื่อมอันนี้นะไปะกดที่ลิงก์ Konami ไอ ดี อีกรอบค่ะ ย้อนกลับไป ย้อนกลับไปที่หน้าของเรา กดเหมือนเดิมเลย แล้วแต่ครั้งนี้นะคะ คือเราสมัครแล้วไง เราก็เลยเข้าสู่ระบบ อ่ะ แล้วก็กรอกอีเมลกับรหัสที่เราได้ตั้งไปเมื่อกี้นะคะ ใส่ปุ๊บกดล็อกอิน แล้วจากที่มันไม่ได้เชื่อม มันจะเชื่อมให้เราทันที แล้วหมายความว่าไม่ว่าเราจะไปเล่นในโทรศัพท์เครื่องไหน เราจะเล่นได้ทุกเครื่อง แล้วรหัสเราไม่มีหายแน่นอนนะคะ